าน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวเมืองสิงห์ มานั่งจิบน้ำอุ่นๆ แล้วก็ชมจันทร์ยามเช้ากันนะคะ ฟังเสียงไก่ขัน นกกระเหว่าก็ร้อง <laughs> บรรยากาศยามเช้าดีมากเลย นานๆเราจะได้เห็นดาวเห็นดวงจันทร์สวยๆอย่างนี้เนาะ จะมีปีหนึ่งก็จะมีแค่ฤดูหนึ่งเนาะที่จะเห็นท้องฟ้าที่สดใส เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เอาไว้เป็นความทรงจำดีๆ อุ๊ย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  ไป มาเร็วๆมานี้ เจ้าสไปซ์ก็ต้องออกมาวิ่งเล่นไงแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตี 4ต้องปล่อยวิ่ง2 ชั่วโมง 6 โมงเช้าเข้าไปนอนต่อนะเจ้าสไปซ์ อากาศกำลังดีนะคะไม่หนาวมาก สบายสบายยามเช้า สไปซ์มานี่ ไอ้สไปซ์มาเลย ไป ไปนะ ไปนะ เลิกดื้อได้แล้ว เลิกดื้อได้แล้ว อยู่กับที่ได้แล้วใช่ไหม วิ่งไปทั่วเลยอ่ะ จะวิ่งไปไหนสไปจะวิ่งไปไหน เจ้าสไป สไปเดอร์แมน เจ้าสไปเดอร์แมนไม่ต้องละพอแล้วเหนื่อยแล้วลูก เหนื่อยละ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> น้องกวางสบายดีเนาะมานั่งจิบ น้ำขิงเนาะต้มน้ำขิง แล้วก็มานั่ง ชมจันทร์ยามเช้าเนาะไม่หนาวค่ะ อากาศกำลังดี อากาศกำลังดีเนาะ สวัสดีคุณสนธยา เป็นอย่างไรบ้างสบายดีเนาะ สบายดี ทางนี้ก็สบายดีนะคะ วุ่นวายกับเจ้าสไปซ์ เจ้าสไปซ์ตื่นเช้ามาต้องเอาวิ่งออกกำลังกาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาชมจันทร์ไปด้วยกันนะ นั่งจิบน้ำขิงอุ่นๆเนาะ บรรยากาศแบบนี้ต้องต้มน้ำขิงดื่ม อบอุ่นร่างกาย เพราะว่าอากาศก็ จะประมาณ หนาวบ้าง ร้อนบ้างเนาะ ยัง ไม่คงที่ เรียกว่าบรรยากาศยังไม่คงที่เนาะ ทางนู้นหนาวใช่ไหม ทางนี้หนาวอยู่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ยัง พอเห็น บรรยากาศแบบนี้ใช่ไหม พอเช้ามาเนี่ยแดดจ้าเลยนะ แต่ว่าน้ำค้างก็แรงอยู่ แล้วก็มืดไว แต่สว่างไวชอบตรงนี้นะ สว่างไวเพราะว่า พระจันทร์เต็มดวงด้วยเรื่องของ แต่พอเดือนมืดก็คง โอ้หนาวสุดๆใช่ไหมหนาวหนาวอุ่นๆเหมือนกันบรรยากาศใกล้ๆกับเมืองไทยนี่แหละเนาะ ถ้าพระจันทร์ไม่เต็มดวงอ่ะ ก็คงจะไม่สว่างไวหรอก แต่นี่เป็นคืนเดือนหงายเนาะก็จะสว่างไวอยู่2 วันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่5วันพระด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยนะ น่าจะเป็นวันพระด้วยแล้วมั้งเพราะพระจันทร์เต็มดวงแบบสวยมากเลยอะ ลมเย็นเอื่อยๆนะ นั่งจิบ น้ำขิงอุ่นๆ ไม่ต้องไปเที่ยวแบบ ใกล้ภูเขาหรือว่าไม่ต้องไปเขาค้อหรือว่าไป <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลยนะ อยู่บ้านเราก็อยู่กับธรรมชาติความหนาวได้เนาะ เจ้าสไปซ์ก็วุ่นวายอยู่เนี่ยนะ ไป ปีใหม่ก็จะมีแพลนไปกำแพงเนาะ ไปกำแพงเพชร ก็กลัวเหมือนกันทางนู้นน่ะหนาวจริงเลย ไปกำแพงทีไรช่วงปีใหม่นี่หนาวไม่ค่อยอยากไปหรอก ส่วนมากจะไปให้เลยปีใหม่ไป กุมภายังหนาวอยู่เลยนะ กุมภามีนายังหนาวอยู่เลยทางกำแพง แต่อากาศในภาคกลางอากาศจะ ไม่หนาวจนเกินไป อากาศกำลังสบายๆนะคะ โอ้พระจันทร์สวยสวยเนาะ มาสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มานั่งจิบน้ำขิง แล้วก็ ชมจันทร์ไปด้วยกันค่ะ ฟังเสียงไก่ขัน ฟังเสียงนกกระเหว่าร้อง เดี๋ยวนี้ต้องตื่นแต่เช้ามาต้องตื่นไว เจ้าสไปซ์วิ่งออกกำลังกาย ทำกับข้าวทำอะไรเสร็จแล้วก็ส่งคนทำงานแล้ว ก็มานั่ง <laughs> พาเจ้าสไปซ์วิ่งอีก แล้ว วันนี้เห็นบรรยากาศดีๆไงพระจันทร์สวยๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อวานนี้พระจันทร์ไม่สว่างขนาดนี้ เมื่อวานยังเป็นสีแดงๆเนาะ วันนี้ <laughs> สวยมากเลยค่ะมาพระจันทร์วันนี้นะสวยสวย เมื่อวานนี้ยังไม่สวยเท่าวันนี้ เมื่อวานเป็นแดงๆ วันนี้สว่างสุขสดใสเลย แบบมองรอบบ้านเราแบบสบายเลยอะ บรรยากาศลมเย็นๆ ไม่หนาวจนเกินไปนะ ไม่หนาวมาก อากาศกำลังดี เหมาะกับการออกกำลังกายยามเช้านะคะ บรรยากาศทางกรุงเทพก็คงจะ <laughs> อบอุ่นบ้างอะเนาะ คงจะไม่หนาวเท่าไหร่ มาดามก็ไม่ได้ขึ้น มาดามก็ไม่สบาย มาดามก็โกยหิมะอยู่นั่นแหละ หนูเห็นแต่เห็นทำคลิปโกยหิมะอยู่ น่าจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์แหละ เพราะลุงอยู่ด้วยไง เนี่ยดูสิ หนูชอบก้อนเมฆมากเลยนะ ก้อนเมฆเป็นสีสันสวยงามเลยอะ เหมือนกระต่ายอะ ถ้าเห็นเต็มจอนะ เหมือนกระต่ายที่เขากำลังวิ่งเล่นน่ะ แต่ เป็นวิดีโอเนาะ เป็นแบบเนี้ย ด้วยคุณภาพ กล้องเราไม่ค่อยโอเคด้วยเนาะ ก็เลย จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนกระต่ายกำลังวิ่งเล่นสนุกเลยเนี่ย ดาวก็สวยสวยค่ะ ดาวเต็มท้องฟ้าเลยนานๆเราจะเห็นภาพแบบนี้นะ ใช่ม่านของหนูก็เป็นเม้นไม่ได้เลยค่ะ ไปดูได้อย่างเดียว ไม่รู้เกิดจากอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปดู ไปชมบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็หิมะตก โกยหิมะไปบ้านเราก็น้ำค้างตก <chuckles> กดไลค์ได้ ใช่ใช่ค่ะ น้ำค้างแรงนะ เช้ามาเนี่ยยอดหญ้าเปียกเลย กะหล่ำกับบรอกโคลีที่หนูปลูกไว้อะกำลังได้น้ำค้างไปเขาก็งามเลยนะคะ งามแล้วก็สะระแหน่นะงามงามสะระแหน่งามมากค่ะ ถ้าเราเอามาใส่ต้มน้ำอุ่นๆเนี่ย ต้มน้ำดื่มเนี่ย เอาสะระแหน่มาใส่ด้วยเนี่ย ก็หอมนะคะ เพราะว่าสะระแหน่ก็เป็นสมุนไพรไทยอีกอย่างหนึ่งเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานั่งชมจันทร์ไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศตอนนี้ที่เมืองสิงห์ก็กำลังสบายๆเนาะไม่หนาว ไม่หนาวแบบว่าช่วงอาทิตย์ก่อนนะช่วงอาทิตย์ก่อนนะจะเป็น ใช่ม่าเราเอามาใส่น้ำที่เราต้มดื่มก็ได้ค่ะ ก็เราก็นั่งเนี่ยใส่ขิงหนูใส่ขิงด้วยใส่สะระแหน่ลงไปด้วยเนาะบางคนชอบมีตะไคร้หอมใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะจิบอุ่นๆเนี่ยเป็นสมุนไพรเนาะเป็นสมุนไพรเวลาเราเป็นหวัดเป็นอะไรน่ะงามมากเลยค่ะสะระแหน่งามงามปลูกเนี่ยหนูก็ปลูกขยายขยายไว้เรื่อย พอได้แถวนี้หายากไงเพราะว่าเขาปลูกกันไม่ได้เนาะเขาปลูกกันไม่ได้เขาปลูกแล้วก็ไม่งามไม่เป็นเนาะปลูกแล้วก็โทรมไงแต่หนูก็ปลูกทิ้งๆไว้เราใช้เนาะแล้วปลูกตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ลองเพาะคะน้าเห็ดหอมแล้วก็ผักกาดเขียวเนาะผักกาดเขียวปีแล้วก็อะไรอีกอะคะน้าธรรมดาเนาะแต่หนูชอบกินคะน้าเห็ดหอมหนูก็เลยเพาะคะน้าเห็ดหอมมาด้วย ดูดิบรรยากาศสวยสวยสวัสดียามเช้านะคะทุกท่าน นั่งชมจันทร์ไปด้วยกันเนาะใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ มะม่วงเบาก็ช่อใหญ่มากเลยค่ะมา ปีนี้ก็เป็นอะไรที่มีความรู้สึกดีกับ การที่เราอะ ปลูกของและปลูกผลไม้แล้วได้ผลผลิตพอควรเนาะ ตอนนี้ ฝรั่งที่ตอนไว้ก็รากเริ่มเดินแล้ว ดกค่ะดก ดกเลยแหละ ถ้าติดหมดทุกช่อนั่นนะ เพราะว่า ช่อยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตให้ดูนะคะ กล้วยอ่ะมาก กล้วยที่หนูปลูกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ มีอยู่กี่เครือนะ9เครือ 9เครือใหญ่ๆเลยนะ เฉพาะโซนที่หนูปลูกใหม่นะ แล้วก็ ทั้งหมดมีกล้วยตอนนี้20กว่าเครือแล้วอะ ก็ดีใจเนาะ ดีใจ กล้วยหอมก็กำลังเริ่มติด กล้วยหักมุกก็ได้แล้วเนาะ กล้วยหักมุกก็ได้แล้ว ก็รอชมกล้วยไข่อีกหนึ่งอย่าง ผลผลิตของเราก็ แล้วหนูก็เพาะแตงกวาไว้ด้วย แตงกวา ปีหน้าอาจจะทำเป็นโรงเรือนนะคะ บรรยากาศบ้านสวนเนาะก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะลองปลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่มาปลูกด้วย ถ้าปีนี้ได้ผลดี ใช่ใช่ค่ะ มา พอได้ขายเลยแหละ พริกเนี่ยหนูลงเยอะเลยเนาะ พริกอะ พริกนี่เป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็ปลูกฟักทอง ฟักทองก็พอได้เลย ตอนนี้ฟักทองก็เริ่มแล้ว แล้วก็แตงไทยเนาะ แตงไทยก็เยอะนะ มีแต่คนมาสั่งให้ปลูกนะ ตอนนี้เรื่องแตงไทยกับฟักทองเนาะ แต่เราอะ ทำไม่ค่อยทัน เรื่องของเรื่องเราทำไม่ค่อยทัน ก็ค่อยๆทยอยทำไป แต่ปีหน้าพอเราทำโรงเรือนแล้วเราจะแยกโซนได้เลยค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ขอให้ ผ่านพ้น <chuckles> ปีนี้ไปก่อนเนาะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เราจัดวางได้ ระบบได้หมดน่ะ รับรองว่า เราจะทำทันไง ตอนนี้การจัดการระบบในสวนของเราอะยังไม่เป็นระบบ ทำไปเรื่อย หนูก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ทำไปแบบว่า อันไหนพอที่จะลงอะไรได้ก็ปลูกไปเนาะ น้อยหน่าก็ติดลูกดีนะ น้อยหน่าที่หนูตัดแต่งไว้นะ ติดลูกอยู่ 4-5 ลูกอยู่นะ ที่ต้นไหนที่เราสนใจนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ชมจันทร์ไปด้วยกันนะคะ บ้านไหนนั่งทานกาแฟอยู่ก็มานั่งชมบรรยากาศ ที่เมืองสิงห์นะคะ ยามเช้านะ พระจันทร์สวยๆ ทางนี้ก็นั่งจิบน้ำขิงอุ่นๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะไม่ค่อยมีเวลานะ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะ หนูก็เข้าสวนแต่เช้าแหละมา พอฟ้าสว่างปุ๊บก็รีบไปรดน้ำ เพราะว่า ต้นไม้บางอย่างก็ ไม่ชอบให้หมอกจับอะ ตอนนี้อะแม่ค้าแถวบ้านน่ะ อย่างมะละกอเนี่ยโลละ10 บาทเนี่ยขายได้ตลอดเลยค่ะมะละกอนะ หนูก็ ลงมะละกอไว้อีกเยอะเลย ลงหมายถึงหว่านไปทั่วเลยมาต้นไหนขึ้นก็คือปล่อยเขาเลยอะ มะละกอนะ คือโลละ10เนี่ยเขามาเอาทุกวันเลยค่ะ อย่างน้อยวันละ100 200เราก็ยังดีนะ แล้ว ตอบกล้วยเนี่ยมีเท่าไหร่เขาเอาหมดเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่ม น่าจะเริ่มใหม่อ่ะ โดยการที่รอบที่เนี่ยสงสัยจะเป็นกล้วยทั้งหมดเลย มะเขือปลูกไว้พอได้กินมาก ปลูกไว้ประมาณ10 ต้นค่ะ ปลูกมะเขือลูกเล็กๆสีม่วงอ่ะ3 ต้น มะเขือ เจ้าพระยา3 ต้น แล้วก็ มะเขือ ไข่ลายไข่เต่า แล้วก็มะเขือเจ้าพระยาเนาะเขือ แล้วมะเขือยาว ที่ปลูกไว้นะ แค่นั้นกินไม่ทันเนาะ มะเขือเนี่ยถ้าเราปลูกแค่กินน่ะพอดี แต่ถ้าเราปลูกขายอะ เราสู้ไม่ไหวหรอกมาเพราะว่าที่เขาปลูกแล้วลูกสวยๆอะเขาใช้เคมี แต่เราปล่อยธรรมชาติไง ปล่อยธรรมชาติ ปุ๋ยที่ใส่ก็นั่นแหละ ปุ๋ยจากเจ้าตัวที่ขันอยู่นั่นแหละ เช้าเนี่ยหนูไปกวาดไว้ในร้าวเขานะ กวาดกองไว้ แล้วก็ปล่อยให้เขาคุ้ยจนป่นเลย ป่นแล้วเราก็เอาออกมาผสมดินก่อนที่เราจะปลูกอะไรนะ งามนะ แต่พืชบางชนิดนะสำหรับ เราก็ต้องเลือกด้วยนะ ว่าเราปลูกอะไรแล้วใช้ปุ๋ยอะไรอะ งูปุ๋ยขี้วัวก็ มันร้อนอะ ปุ๋ยขี้งัว ปลูกอะไรชอบเป็นเชื้อราหนูไม่ค่อยใช้ไงหนูจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละ ไม่ได้ซื้อด้วยเรื่องของเรื่องอะเรามีของเราเองไง บรรยากาศเนี่ย สวยๆในภาพบรรยากาศอย่างเงี้ยเนาะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย พี่ๆจะเห็นว่ามันสวยมากเลย สวยจนแบบว่า หนูอะอดตื่นที่จะตื่นมาเช้าๆมาชมไม่ได้อะ แต่วันนี้หนูคิดว่าอากาศน่าจะครึ้มอะ เพราะว่าพอพระจันทร์เริ่มจะลงต่ำแล้วเนาะ พระจันทร์น่าจะตกลงไปประมาณช่วง เกือบ6 โมงเช้าเนี่ยแล้ว พระอาทิตย์ก็จะขึ้นช่วง6 โมงกว่าๆหน่อย6 โมง 20เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะเห็นหรือเปล่าวันนี้เนาะเพราะว่าดูแล้วเมฆครึ้มหนามากเลย ลมเย็นส่งสัญญาณลมหนาวมาอีกรอบนี้ก็ได้2 วันแล้ว มะเขือเทศหนูยัง ไม่ได้เอามาปลูกเลย ปกติหนูจะต้องปลูกมะเขือเทศแล้วปีนี้ยังไม่ได้ลงมะเขือเทศเลย ทำไม่ทัน6 โมงกว่า ที่บ้านหนูนะ6 โมงกว่า6 โมง หน่อยๆนะ6 โมง 10 นาที15 นาทีนี่แหละ เพราะว่าบรรยากาศมันครึ้ม บางวันมีเวลาก็นั่งไลฟ์ให้ชมพระอาทิตย์ขึ้นเนาะแต่ไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะชมพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะพอเขาขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกก็เริ่มสวยสวยพอแสงเขาสว่างจ้าเนี่ยเราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วแสงสว่างเกินไปนะ มาพักผ่อนนอนต่อได้นะคะ นอนพักผ่อนนะหนูขอบคุณนะคะขอบคุณ คุณ สนธยาขอบคุณน้องกวางขอบคุณมาปิ่นนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะ โอ้กำลังชงกาแฟ เนี่ยมานั่งชมจันทร์เนาะเนี่ย พอเมฆเริ่มหนาแล้วพระจันทร์ก็จะมองไม่เห็นแล้ว ก็จะเป็นมืดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังสว่างสดใสเลยบรรยากาศก็เปลี่ยนไปแบบว่าไวมากเลยนะ พอไม่เห็นพระจันทร์ปุ๊บก็ มืดครึ้มเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยกมือบ๊ายบายเลยนะคะ บ๊ายบายกันได้เลยค่ะ ทานกาแฟให้อร่อยนะคะม่า เดี๋ยวหนูอีกสักแป๊บนึงหนูก็จะได้เข้าสวนและรดน้ำต้นไม้แต่เช้าๆเนาะ ล้างหมอกล้างน้ำค้างให้ถั่ว เพราะถั่วไม่ชอบหน้าหนาว เราต้องไปรดน้ำไม่งั้นนะ เพลี้ยตัวดำๆอ่ะจะเกาะยอดแล้วจะไม่ได้กิน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ <laughs> ตื่นตั้งแต่มีเจ้าสไปซ์เนี่ย ตื่นแต่มืดแต่ดึก <laughs> ตื่นแต่มืดแต่ดึก <laughs> พอมีเป็นเจ้าสไปซ์ตื่นเนี่ยเห็นไหมได้ยินฟังเสียงมันไหมเนี่ยมันกล้ากกล้ากอยู่นั่นน่ะ พอพระจันทร์ โดนเมฆบังแล้วมืดไงก็เลย ไม่ได้ <laughs> บ้านนอกไลฟ์สไตล์บอกว่ามาปีนสวัสดีค่ะเนาะ สวัสดียามเช้าเนาะ <laughs> มาปิ่นทักทายแม่แฟดนะคะ ตอนแรกก็สวยดีหรอก ตอนนี้มืดเลย <laughs> มืดไปหมดข้างหน้าก็ยังไม่สว่าง ส่วนเจ้าสไปซ์ก็วุ่นวายเนาะ เดี๋ยวจะพาโยกย้ายหาความสว่างสักนิดนึงเนาะ เนี่ยยังไม่สว่างเลยข้างหน้า เพราะว่า ถอดไฟตรงนั้นออกแล้ว จ้าแมงแฟดขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายกันได้เลยเนาะ ไปแอบฟังเพลงอยู่นะ มาบอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะนะก็จะได้ไปปล่อยไก่ ออก ปล่อยไก่ออกมาแล้วก็เข้าสวนรดน้ำต้นไม้เนาะ หา ข้าวให้แม่กินเสร็จแล้วทีนี้ก็อยู่ในสวนนะหมดวัน เพราะว่าเพาะเบี้ยผักไว้เยอะเนาะต้องรีบ นี่เห็นอะไรไหมทุกคน สาเหตุที่หนูตื่นเช้าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตามอารมณ์ <laughs> ใช่ใช่ตามอารมณ์เขาแล้วแต่ FC จะขอ เดี๋ยวเห็นอะไรไหมเนี่ย เช้ามาเนี่ยวุ่นวายมากเลยเนี่ย ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่แหละ คนที่พาตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5น่ะ ปกติอะตื่นแค่หุงข้าว หากับข้าวใส่ปิ่นโตให้เขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นอนต่อได้ อันนี้นอนต่อไม่ได้เลยจ้ะ ตื่นแล้วก็ตื่นเลยจ้า เพราะสไปซ์ต้องวิ่งออกกำลังกาย <laughs> นี่เขารออยู่นะ ไปทำอะไรอะนะ ไปทำอะไรอย่างนั้นนะลูก bye bye นะคะ bye bye สไปซ์ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ เล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้ ไปเล่นอะไรอะลูก